เสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกน้ำแดงของเราค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ แหนมก็จะลดไฟให้มันอ่อนหน่อยนะคะ ก็ใส่ไส้กรอกไปเลยค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำเล็กน้อยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวรอให้ไส้กรอกสุกแป๊บนึงค่ะ ไส้กรอกของเราสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆจะทอดไส้กรอกก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแหนมทำวิธีง่ายๆนะคะ คือใส่ลงไปเลยทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปใส่จานกันค่ะ มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกน้ำแดงของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ